สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนทำชุดไฟย่อ ใส่เวฟ 125S R หรือว่าโซนิค ครับเดี๋ยวโซนิคผมจะอธิบายเพิ่มอีกรอบหนึ่งครับอันนี้จะเป็นของเวฟ 125S เวฟ 125R ครับมาเริ่มกันเลย ชุดไฟย่อชุดนี้ ผมทำไว้สำหรับ test เครื่องยนต์ก็คือมันจะเล็กหน่อยครับมีไม่กี่เส้นแล้วก็มีไม่ กี่อุปกรณ์ที่ว่าจำเป็นต้องใช้ให้รถเรา สามารถทำงานได้ครับเริ่มเลยที่ปลั๊กออกจากเครื่องยนต์ของเวฟ 125S ครับ จะมีสายทั้งหมด 3 สายหลักๆครับ จะไม่พูดถึงสวิตช์เกียร์นะครับสวิตช์เกียร์จะหลายเส้นหน่อยแต่ว่า เราก็แค่ทำให้รถสามารถ ติดได้เดินเครื่องได้ครับ ออกจากเครื่องครับจะมีเป็นปลั๊กอยู่1ตัวเป็นปลั๊กก็จะมีสีขาวแล้วก็สีเขียวครับ ขาวแล้วก็เขียว แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำเงินคาดเหลืองคาดขาวผมไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินหลักๆมันครับ อธิบายทีละเส้นนะครับ เส้นสีเขียวก็คือแตน กราวครับแล้วก็เส้นสีขาวนี่คือไฟ AC ครับไฟ ที่ว่ามาจาก มัดไฟครับสร้างกระแสไฟ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือสีน้ำเงินจะเป็นสัญญาณจุดระเบิดครับ ต่อมาครับต่อมาเรื่อยๆสองเส้นนี้จะวิ่งไปไหนวิ่งเข้าหาเป็นชาร์จครับวิ่งมาหาเป็นชาร์จตรงนี้ สีขาวจะเห็นได้ว่าตรงเป็นชาร์จจะมีปลั๊กอยู่ก็มือสีขาวกับสีเขียวนะให้เรามองตรงนี้ก่อนสีขาวแล้วก็สีเขียวครับ ขาวและก็ เขียว ครับขาวเขียวอยู่ตรงนี้เส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นไฟ AC ครับวิ่งเข้า ยังเป็นชาร์จครับ สีขาวเนี่ยจะ วิ่งเข้าเป็นชาร์จแล้วก็จะได้ไฟเป็น2กระแส ออกมาก็คือเข้าเส้นเดียวแต่ว่าออกเป็น2ครับออกเป็น2เนี่ย2เส้นเนี้ยแยกเป็นอะไรบ้างครับสีแดง เข้าแบตนะถ้าว่ารถเราไม่ใส่แบตเราก็ต่อไปยังสวิตช์กุญแจก็ได้ เส้นสีแดงเนี่ย ครับ จะออกมา2เส้นเส้นสีแดงเนี่ย จะออกมาแล้วก็ ไปชาร์จแบต ถ้าเรารถคันนั้นถ้าว่าเพื่อนๆอยากให้มันเล็กจริงๆเราก็ไม่ต้องใส่แบตนะครับ ก็ไปเข้าสวิตช์เปิดปิดก็ได้ครับเส้นสีแดงเนี่ยวิ่งเข้าสวิตช์เปิดปิดเส้นสีขาวไปไหน สีขาวเนี่ยไม่ใช่เส้นสีเหลือง เป็นไฟหน้านะมันจะออกคือ2เส้นเนี้ยไฟมาจากเส้นสีขาวเส้นเดียวแต่ว่าตอนออก2เส้นหนึ่งเข้าแบตเตอรี่หรือว่าเข้าสวิตช์กุญแจไว้สำหรับเปิดปิดเข้ากุญแจตรงเนี้ยก็คือตรงเนี้ยสมมติว่าสายเราเลื่อยไปแล้วก็ใช้สำหรับเปิดกุญแจเราก็ตรงนี้เป็นต่อเป็นสวิตช์เปิดปิดก็ได้ครับ ใช้ ดับเครื่องยนต์หรือว่าสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ถ้าเราไม่ต่อสวิตช์เปิดกุญแจ เราก็เอามาเข้ากล่องไฟได้เลยครับกล่องไฟ ตรงนี้นะครับด้านล่างอันนี้เป็นกล่องไฟของโซนิคนะครับ กล่องไฟครับถ้าว่ามีสวิตช์กุญแจเราก็ใส่ตรงนี้ครับ ไว้เปิด ให้มี ถ้าเราปิดก็คือจะไม่มีไฟไปเลี้ยงกล่องแต่ว่าถ้าเราเปิดไฟก็จะวิ่งเข้าไปเลี้ยงกล่อง อันนี้ของผมยังไม่ได้ต่อ สวิตช์นะครับไว้ ใช้งานครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีเหลืองเส้นสีเหลืองเนี่ยก็คือ ก็ไฟหน้าได้เลยไฟหน้าไฟท้ายครับพวกนี้ใช้เส้นสีเหลืองเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ต่อเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ สีเหลืองเนี่ยครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยแล้วถ้าเราสงสัยว่าแล้วไฟหน้าจะเอาไฟกราวมาจากไหนก็คือเส้นสีเขียวตรงแผ่นชาร์จเนี่ยเราก็แบ่งไปด้วยแบ่งจากเส้นสีเขียวตรงเนี้ย แบ่งไป คู่ไปเป็นคู่กับเส้นสีเหลืองเนี่ย ครับก็เหมือนก็เราเดินเส้นสีเขียวอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ไปเป็นคู่ ก็ใช้สำหรับไฟหน้าต่อไฟท้ายอะไรก็แล้วแต่ ครับกลับมาตรงนี้ต่อ ก็ตรงนี้หมดแล้วนะครับก็มันจะมีอยู่ตรงแผ่นชาร์จเนี่ยมีอยู่4เส้นก็คือเขียวขาวเหลืองแดงครับ ต่อมากลับไปที่เดิมก็คือที่สัญญาณเข้า จะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีน้ำเงินที่เราสงสัยว่ามันไปไหนที่ออกมาจากเครื่องนะแล้วก็มันจะไปไหนมันจะวิ่งเข้ากล่องเลย วิ่งเข้ากล่องไฟครับเดี๋ยวครับวิ่งเข้ากล่องไฟ เส้นนี้นะครับ วิ่งเข้ากล่องไฟกล่องไฟมีทั้งหมด4เส้นครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเราก็ต่อตรงมาเลยจากเครื่อง สีแดงก็เหมือนที่บอกมาจากแผ่นชาร์จเนี่ยครับตามไป มาจาก แผ่นชาร์จครับสีแดง ถ้าเราจะใส่สวิตช์ก็ได้ครับไว้เปิดปิดกล่อง แล้วก็ตอนนี้ผมบอกไปกี่เส้นแล้วนะครับ มันมีสีเส้นสีเขียวเส้นสีเขียว ก็คือกราวมาจากไหนก็คือเราเอามาจากแผ่นชาร์จเลยก็ได้หรือว่าเอามาจากตรงนี้เลยก็ได้ปลั๊กออกจากเครื่องนะ เนี่ยสัญญาณกราว เอามาต่อมาแล้วก็มาเข้ากล่อง เข้าแผ่นชาร์จนะครับแล้วก็เหลืออีกเส้นเดียว ก็คือสีดำเหลืองครับ ดำเหลืองใช้ทำอะไร ดำเหลืองไปไหน ไม่ต้องสงสัยครับดำเหลืองเนี่ยผมต่อมาตามไปเรื่อยๆ ตามไปเรื่อยๆครับ เอาตรงนี้มันมาเปลี่ยนสีเพราะว่าสายไฟผมไม่มีเส้นนี้มันสั้นเกินไป ผมก็เลยต่อเป็นสีเหลืองแทนครับไปเข้า คอย ครับ ไปเข้าคอยจุดระเบิด เอ้าแล้วตรงคอยจุดระเบิดทำไมมีสีเขียวด้วยสีเขียวเอามาจากไหนก็คือ ตามไปเรื่อยๆครับก็คือมาจาก ตรงนี้เหมือนกันมาจาก เส้นสีเขียวคือกราวครับ เนี่ย วิ่งไป กราวเอามาจากไหนก็เอามาจากไฟตรงเครื่องตรงเนี้ยเขียววิ่งมาก็เป็นชาร์จ เนี่ยเขาเป็นชาร์จ แล้วก็ผมแบ่งไปด้วยแบ่งไป เข้ากอย แล้วก็แบ่งไปตรงนี้แบ่งไปเข้ากล่องไฟ ก็ครบแล้วนะครับตอนนี้ชุดไฟย่อทำง่ายๆเลย ถ้าว่าเพื่อนๆจะทำก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยหน่อยก็ได้ของผมมัน ยาวไปหน่อย ครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนกล่องไฟของ สมมติว่าถ้าเป็น เวฟ 125S เราใช้กล่องไฟของรุ่นอะไรครับ เวฟ 125S เราก็จะใช้กล่องไฟของโซนิกตัวเก่าครับ โซนิกตัวเก่าครับถ้าว่าเป็นเวฟ 125R อยากจะใส่แบบไม่ต้อง ทำอะไรก็ใช้กล่องไฟของโซนิกตัวใหม่ ครับ แล้วก็กล่อง CBR คาบูนะครับจะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าใช้สำหรับเวฟ 125S ครับ ตัวนี้ 125S จะใช้ของโซนิกตัวเก่าได้แล้วก็ใช้ของ CBR ตัวคาบูได้ครับแล้วก็ 125R ใช้กล่องของ โซนิกตัวใหม่ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วถ้าเราอยากจะ ใช้กับโซนิกได้ไหมชุดไฟเนี้ยใช้กับโซนิกได้ไหมได้เหมือนกันครับ โซนิกครับจากปลั๊กจะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้โซนิกจะเป็นปลั๊กใหญ่ปลั๊กเดียวมี4สาย ครับ มี4สายเลย มี4สายมีสายสีอะไรบ้างก็คือมีสี เขียวขาวแล้วก็เหลืองแล้วก็ น้ำเงินครับ ของโซนิก จะมี สีเหลืองที่ว่าเพิ่มมาสีเหลือง เพิ่มมาเนี่ยเป็นไฟอะไรมันก็คือแทนก็คือ มันมีไฟออกจากเครื่องนะครับ2เส้นถ้าว่าเป็นกล่องโซนิกนะครับมีสีขาวกับสีเหลืองสีขาวใช้ เหมือนกันครับสีขาวก็คือเข้ามา ครับเข้ามาตรงเป็นชาร์จเป็นชาร์จก็จะเป็นสีสายเหมือนกัน ครับ สีขาวเข้าเป็นชาร์จแล้วก็ จากเป็นชาร์จแล้วก็เข้าไปชาร์จแบตแล้วเส้นสีเหลืองครับจะแล้วก็แต่ของโซนิกจะมีสีเหลืองมาอีกเส้นหนึ่งสีเหลืองคือใช้เลี้ยงอะไรก็คือสีเหลืองที่เพิ่มออกมาจะเป็น ไฟหน้ารถ เพราะว่า มันเป็นระบบ2เฟสของเวฟ125เนี่ยเป็นระบบไฟ1เฟสแล้วก็มาแยกเป็น2ตรงแผ่นชาร์จแต่ว่าถ้าว่าเป็นของโซนิกจะเป็นระบบไฟ2เฟสก็คือเฟส1ใช้ชาร์จแบตเฟส1ไว้สำหรับแสงสว่างครับก็คือจะมีเส้นสีเหลืองตรงนี้เพิ่มมาอีก1เส้นจากปลั๊กเป็นปลั๊กใหญ่นะครับมีสีเหลืองมาแล้วก็วิ่งมาเข้าเป็นชาร์จก็คือเป็นเส้นสีเหลืองเลยเข้าเป็นชาร์จเข้าเป็นชาร์จตรงนี้เข้าทำไมต้องเข้าเป็นชาร์จ ครับก็คือสมมุติว่าไฟเนี่ยเส้นสีเหลืองนะครับผมสมมุติว่าเดี๋ยวเอาผมเส้นสีเหลือง ของโซนิกนะครับ ไฟที่มาสมมุติว่าเป็นไฟกระแส20โวลต์ ซึ่ง หลอดไฟจริงๆอ่ะมันต้องการกระแสแค่12โวลต์หรือว่า14โวลต์ไม่เกินนี้แต่ว่าไฟที่มาจากมัดไฟอ่ะ คือไฟมันเกินก็คือมาประมาณ18 20หรือว่า30ก็คือไฟตรงเนี้ยจะเข้ามาเป็นชาร์จ เป็นชาร์จมีหน้าที่ทำอะไรก็คือช็อตกระแสครับคือมันเอาไฟที่ว่าเกินนะครับช็อตให้เหลือแค่12โวลต์14โวลต์อยู่ประมาณนี้ก็คือช็อตอย่าให้ไฟเกินถ้าว่า ไฟมันเกินหลอดมันก็จะขาดก็คือเส้นสีเหลืองจะมาแบบนี้เลยนะครับ มาตรงนี้ปั๊บเข้าเป็นชาร์จตรงนี้ แค่เข้าเป็นชาร์จเฉยๆมันจะไม่ออกนะครับแค่เข้าตรงนี้คือ เข้าแค่ รักษาแรงดัน ไฟอย่าให้เกิน ครับ ทีเนี้ยแล้วเราจะเอาจากตรงไหนอะไฟเส้นสีเหลืองเราจะแบ่งจากตรงนี้เลยก็ได้จากตรงนี้เลยก็ได้เพราะว่าเนี่ยเส้นสีเหลืองนะครับถ้ามาจากเครื่อง เราก็แบ่งตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็ไปเข้าไฟหน้าได้เลย แล้วถ้าเราแบ่งตรงนี้ไฟมันจะเกินไหมไฟจะไม่เกินครับเพราะว่า เมื่อไหร่ที่ว่ากระแสไฟไหลมา มันจะถูกดึงมาช็อตอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าให้ไฟเกิน ครับ ฉะนั้นไฟที่ อยู่ตรงเนี้ยที่เราดึงไปใช้จากตรงแบ่งไปจากตรงเนี้ยมันจะไม่เกินครับมันจะรักษาแรงดันไฟไว้ ครับอย่าให้เกิน ครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับง่ายๆ ผมก็พยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อน